สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Food Travel dot ที วี นะครับ เอ่อกลับมาสู่รายการใครๆก็เข้าครัวนะครับกับผมเชฟปูนะครับวันนี้เรายังอยู่ในหมวดอาหารของซุปอยู่นะครับแต่วันนี้เราจะมาทำซุปปลากระพงกันนะครับก่อนอื่นเราไปดูวัตถุดิบและส่วนผสมกันเลยครับ สำหรับวัตถุดิบและส่วนผสมของซุปปลากระพงในวันนี้นะครับเริ่มต้นที่ น้ำสต๊อกปลาครับ ปลากระพง เนยจืด หอมใหญ่ซอย แครอทซอย โคนต้นกระเทียมซอย โคนต้นกระเทียมเนี่ยเลือกเอาเฉพาะส่วนที่เป็นส่วนสีขาวนะครับ มะเขือเทศซอย มะเขือเทศเนี่ยผมปอกเปลือกออกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นำมาซอยเอาเม็ดออกด้วย เซลลารี่ซอย เซลลารี่เนี่ยก็เช่นกันนะครับ ผมปอกเอาตรงเปลือกที่มันเป็น เยื่อเหมือนไฟเบอร์ออกนะครับ แล้วก็เหลือไว้แต่เนื้อข้างในนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมที่เหลือกันต่อครับ สำหรับส่วนผสมถัดมานะครับของเจ้าตัวน้ำซุปปลากระพงนะฮะ เริ่มต้นที่กระเทียมสับครับ ช่อบูเก้กานี่ ไวน์ขาว เหล้าคอนยัก แล้วก็ซอสมะเขือเทศ ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วใช้ tomato paste จะดีที่สุดนะครับ แต่วันนี้ไม่มีก็เลยใช้เป็นซอสมะเขือเทศแทนนะครับ ถ้าคุณผู้ชมไปทำเนี่ย ถ้าใช้ซอสมะเขือเทศให้ลดปริมาณลงจากสูตร ลงประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ สำหรับอัตราส่วนผสมอย่างละเอียดคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ที่ food travel dot ที วี ครับ ครับขั้นตอนแรกของซุปปลากระพงนะครับ ก็จะทำการย่างปลากระพงก่อน ตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันมะกอกไป นะฮะ สำหรับตัวเนื้อปลากระพงเนี่ย โรยแค่เกลือพอ ครับ จะเริ่มต้นที่ด้านหนังก่อน นะครับ ผมจะย่าง ปลากระพงแบบนี้นะครับ ทั้งสองด้านนะฮะ จนสุก แล้วเดี๋ยวสุกแล้วเรามาดูครับว่าหน้าตาเป็นไงครับ ตอนนี้ปลาสุกแล้วนะครับ แยกไว้ก่อน แล้วก็กระทะใบเดิม ถ้าแห้งเติมน้ำมันลงไปอีกหน่อย ครับ ใส่ต้นกระเทียม หอมใหญ่ แล้วก็ เซลเลอรี่ แครอท ผัดให้นิ่มเลย ครับตอนนี้ผมเติมไวน์ขาวไปหน่อย เติมเหล้า นะครับ เสร็จเรียบร้อยเติมซอสมะเขือเทศ ผัดให้เข้ากันดีนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ใส่เจ้าตัวมะเขือเทศซอยลงไป หลังจากที่ผักทุกอย่างเริ่มนิ่มผมเติมสต๊อกปลาครับ อ่า แล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งเอาไว้แบบนี้นะครับให้ผักทุกอย่างเนี่ยเริ่มนิ่มแล้วก็สต๊อกปลาเนี่ยงวดลงไปสักเล็กน้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนสุดท้ายกันครับ เอาละครับ ระหว่างที่รอเนี่ยเจ้าตัว น้ำซุปเนี่ยมันก็เดือดขึ้นมานะครับผมก็ไล่ช้อนฟองทิ้งแล้วก็ใส่เจ้าตัวช่อบูเก้ลงไปเมื่อกี้ลืมเลยต้องย้อนกลับมาอีกรอบนะครับใส่ช่อบูเก้ลงไปด้วย แล้วก็จะทิ้งให้มันงวดนะครับต้มให้มันเดือดงวดแล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนสุดท้ายครับ ครับหลังจากที่น้ำซุปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยแล้วนะก็เริ่มจัดเสิร์ฟกันเลย ตักผักลงจาน รสชาติของน้ำซุปตัวนี้นะก็จะออกเค็มด้วยเกลือนะครับแล้วก็มีความเผ็ดจากพริกไทยและมีความเปรี้ยวจากมะเขือเทศเล็กน้อยนะครับ ร้อยเอาปลา ปลากระพงที่ย่างนะครับแปะลงไปอย่างนี้ ตักน้ำซุปราด ตกแต่งใช้ผักชีลาวตกแต่งนิดหน่อย ครับ แล้วกินกับขนมปังกระเทียม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับซุปปลากระพงนะครับ สูตรง่ายๆที่คุณผู้ชมสามารถจะนำกลับไปทำที่บ้านได้นะครับ แล้วก็ทำตามนี้แน่นอนครับ ผมก็การันตีได้ว่ามันจะต้องเป็นอาหารจานซุปที่อร่อยได้เรื่องแน่นอนครับสำหรับอัตราส่วนผสมอย่างละเอียดคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ที่ food travel dot ที วี สำหรับวันนี้เชฟปูลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ